เช้านี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะทุกคน แต่ว่าอากาศก็ยังดีอยู่นะคะ ยังพอได้อยู่นะคะ วันนี้ก็มาไร่มาสวนมานาเช่นเคย เราก็มาดูข้าวกัน เพราะว่าไม่ได้มา 2 วันแล้วนะคะ ติดภารกิจก็เลยไม่ได้มา วันนี้เช้านี้มานะคะ เห็นอะไรไหมคะทุกคน นี่เลยข้าวนะคะ ข้าวเริ่มออกรวงแล้ว ตรงกลางตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นออกรวงเยอะแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ รวงออกเหลืองๆนวลๆนะคะ ข้าวเริ่มออกรวงให้ได้เห็นกันแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ ทุ่งสีเขียวก็จะกลายเป็นทุ่งสีทอง ซึ่งตอนนี้ข้าวก็ได้ประมาณสัก 2 เดือนได้ 2 เดือนได้แล้ว ซึ่ง 2 เดือนเนี่ยคือไม่ได้นับนะคะ ไม่ได้นับตอนที่เขาไปตกกล้าให้ประมาณ 15 วัน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้า ซึ่งวันนี้ท้องฟ้าปิดนะคะ ไม่มีพระอาทิตย์ ไม่มีแสงแดดเลย เลยทำให้รู้สึกอึมครึมนะคะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชอบนะคะ ชอบ แต่ว่าอย่างเราเองนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าอากาศอึมครึมมันดูสมองไม่ค่อยปลอดโปร่ง แต่ก็ยังได้เห็นทุ่งข้าวนะคะ ทุ่งข้าวที่ออกรวงแล้วนะคะ ออกรวง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่ารวงเขาจะใหญ่ขนาดไหน หรือว่าให้ผลผลิตได้ดีขนาดไหน ซึ่งเราก็ดูแลนะคะ ประคบประหงมกันมากๆเลยนะคะ ทั้งถอนหญ้า ทั้งมาสูบน้ำ คือหลายๆฤดูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งต้องดูแลเขาเป็นพิเศษข้าวช่วงหน้าหนาว เพราะว่าเขาจะมีโรคที่มากับข้าวค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นเชื้อราก็มีนะคะ เชื้อราหรือว่าเป็นพวกใบขาวเป็นหนอนกออะไรต่างๆนานานะคะ แต่ก็รักษากันไปดูแลกันไป น้ำค้างนะคะ น้ำค้างยามเช้า ยังมีให้เห็นอยู่เลยค่ะทุกคน